พี่คะที่นี่มีเคาน์เตอร์เตาปิ้งย่างไหมคะ
มีค่ะ
หนูจะซื้อไปปิ้งย่างกับครอบครัวค่ะ ขอแบบหน้าเตากว้างๆนะคะ อยู่กันหลายคนค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็รุ่นนี้เลยนะคะ รุ่นที่พี่กำลังจัดอยู่นี่เลยนะคะ เป็นเคาน์เตอร์เตาปิ้งย่างนะคะ แบบปิ้งย่าง2หลุมใหญ่เลยนะคะตรงนี้ก็สามารถปิ้งย่างได้ทีเดียวพร้อมกันถึง2หัวเลยนะคะ พื้นที่หน้ากว้างนะคะ สามารถปิ้งย่างได้เยอะมากๆเลยนะคะ พื้นที่ด้านบนสามารถวางขวดเครื่องปรุงได้แบบนี้เลยนะคะ ช่องด้านล่างสามารถเก็บอุปกรณ์ได้ด้วยนะคะ ถ้าใครสายปิ้งย่างพี่แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ปิ้งย่างสะดวกนะคะสองหัวเตาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ปิ้งย่างสะดวกมาก แล้วก็พื้นที่ใช้งานเยอะด้านบนก็วางขวดเครื่องปรุงได้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรนะคะ 0863623738 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ หรือว่าจะทัก inbox เพจเข้ามาก็ได้เลยนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีให้เลือก 5 สีด้วยกันเลยนะคะ มีสีเขียว สีแดง สีเทา สีขาว แล้วก็สีดำค่ะสำหรับสายปิ้งย่างนะคะ แนะนำเป็นเคาน์เตอร์เตารุ่นนี้เลยค่ะ